ผ้าใบม้วนหน้าร้านตอนนี้ก็ทั้งซีดทั้งขาดนะครับ ตามนี้เลยประมาณสี่ปีกว่าๆแล้วผืนนี้ ตัวผืนใหม่ก็จะ ก็สีเดิมขนาดเท่าเดิม ที่อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีเชือกอย่างนี้ เชือกพลาสติก แล้วก็มีลอกมาให้สี่ตัวไอ้ลอกมาให้สามตัว มีหัวอุดท่อนะ หัวอุดท่อด้วยสองข้าง ก็มีลวดมีน็อตแถมมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่เหล็กคานบนนะครับ ใส่เหล็กคานบนไปแล้วเป็นเหล็กกล่องหกหุน นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรอก ในกล่องอุปกรณ์แล้วก็มีแถมลวดมาให้นะครับ แล้วก็ใช้ลวดพันได้เลย หรือใครจะใช้ สกรูยิงกับตัวเหล็กก็ได้นะครับ ตัวผ้าใบก็จะยึดกับ ตัวเหล็กแบบนี้นะครับ ส่วนฝั่งที่เราจะใช้เป็น ฝั่งที่เราดึงดึงอ่าดึงผ้าใบขึ้น ต้องใส่รอกสองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกผ้าใบเหมือนกัน โอเคตามนี้ อันนี้ก็ยกขึ้นได้ จะใส่เหล็กคานล่างก่อน หรือจะใส่เหล็กคานล่างตอนขึ้นไปแล้วก็ได้นะครับ ได้หมดเลย โอเค เดี๋ยวไปยกกัน ร้อยเชือก ไอ้ฝั่งที่ไม่ได้ใช้ดึง เชือกฝั่งนี้จะอยู่กับเหล็กด้านล่าง ร้อย อ่าร้อยผ่านรอก แล้วก็วิ่งไปฝั่งที่มีสองรอกออกด้านที่อยู่ใกล้ ปลายเชือกเข้ารอกตัวที่สองไอ้ปลายเชือกอันนี้จะไปผูกกับ อ่าเหล็กเหล็กกลมข้างล่าง ตอนนี้ร้อยคานล่างร้อยเหล็กกลมล่างนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจาะรูแบบนี้ เจาะรูให้เชือกเข้าได้นะครับ แล้วก็ผูกปมพอผูกปมแล้วก็พันเชือกนะครับ พันเชือกในทิศทางที่ดึง ดึงม้วนขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือต้องเอาเชือกไว้ด้านในนะครับ เอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็แล้วก็ดึงฝั่งนู้นไปดึงฝั่งนู้นต่อ ตามนี้ นะ ตามนี้เลย โอเคใช้ได้ครับ